สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่TOUKENSOGOOD Channel ข่าวนะครับ อยู่กับผมมารุตอีกเช่นเคยนะฮะ ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่ยังไม่กด subscribe ช่องเรา อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ข่าวสำหรับจ่ายเงินเยียวยาคนพิการทั่วประเทศฮะ 1,000 บาทมาแล้วนะครับ หลังจากติดตามข่าวมานานนะครับ เดี๋ยวเราไปเจาะประเด็นกันดีกว่าครับ นายจุตินะครับ เผยคนพิการที่มีบัตรคนพิการทั่วประเทศ 2 ล้านคน รับเงินเยียวยา 1,000 บาท เริ่ม 29 พฤษภาคมนี้นะฮะเขาบอกนะฮะ 29 พฤษภาคมนี้ เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 63 นี้เอง นายจุติไกรฤทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เปิดเผยถึงหนังสือด่วนที่สุดจากกรมบัญชีกลาง ซึ่งส่งมายังอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการนะครับ อธิบายถึงขั้นตอนการโอนเงินเยียวยาให้กับคนพิการ ที่มีบัตรคนพิการทั่วประเทศ 2 ล้านคนที่บอกนะครับ เขาบอกว่าจะให้คนละ 1,000 บาท โดยหน่วยงานท้องถิ่นและพก.ได้ส่งบัญชีของทุกคนครบถ้วนแล้ว ซึ่งจะมีการตรวจสอบความถูกต้องหลังจากนั้นจะโอนเงินเข้าธนาคารไปยังบัญชีของแต่ละคน รวมทั้งโอนเงินสดให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อจ่ายให้กับคนพิการโดยตรงนะครับ คนละ 1,000 บาทนั่นเอง ก็ในวันที่ 29 นี้เขาบอกนะฮะย้ำก็ข่าวมีเพียงเท่านี้เองนะฮะที่ติดตามให้มาได้ณตอนนี้นะครับเขาบอกจะเริ่มจ่ายวันที่ 29 สำหรับคนที่มีบัตรนะฮะคนพิการแล้วก็มี FC นะฮะผมหลายๆท่านที่เป็นคนพิการฮะเขาบอกว่าถ้าไม่มีบัตรคนพิการเนี่ยจะลงทะเบียนได้ไหม ผมก็จะตามข่าวนี้นะครับว่าทำไมเฉพาะคนมีบัตรพิการนะฮะ นะครับ ในเมื่อถ้าท่านตรวจสอบเหมือน สิทธิ์เยียวยา คุณก็ต้องรู้แล้วว่าท่านพี่ๆเหล่านี้ที่พิการเขาพิการจริงๆเขาไม่ได้แกล้งนะฮะ คือคุณลงไปตรวจสอบก็ได้ หรือให้ทุกคนเลย ผู้พิการ ลงบัญชีกรอกทะเบียนหรือว่า คุณตรวจสอบก็ได้ครับ บางท่านก็กรอกไม่ได้นะฮะ ก็ต้องเข้าใจนะฮะคือน่าจะมีมาตรการที่ดีกว่านี้นะครับสำหรับผู้พิการหรือคนพิการที่ไม่มีบัตรแล้วก็ไม่สามารถที่จะกรอกรายละเอียดหรือทำอะไรได้ด้วยตัวเองนะครับยังไงก็ฝากพี่ๆด้วยนะฮะรัฐมนตรีต่างๆที่มีส่วนรับผิดชอบนะครับ ก็ช่วยพี่ๆน้องๆผู้พิการหน่อยนะครับแค่ 1,000 บาทผมว่ามันก็น้อยไปนะน่าจะคนละ 5,000 เลย เพราะว่าพี่ๆเหล่านี้ทำอะไรก็ลำบากอยู่แล้วนะครับ ก็ เอาไปพิจารณานะฮะครม.ให้พี่ๆเขา 5,000 บาทเลยดีกว่านะครับก็เอาใจช่วยพี่ๆทุกท่านนะครับมีอะไรก็เม้มมาแชร์มาคุยกันได้ฮะผมก็จะตามข่าวคราวอย่างนี้ให้อยู่เรื่อยๆนะฮะเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกท่านครับนะฮะไงเอาใจช่วยขอให้ได้รับทุกคนและขอให้ครม.มีอนุมัติเพิ่มวงเงินจาก 1,000 บาทเป็น 5,000 โดยเร็วที่สุดนะครับเอาใจช่วยพี่ๆทุกท่านครับสำหรับวันนี้ก็โชคดีมีเงินใช้ได้รับเงินทุกท่านนะฮะให้ครม.เคาะไวๆนะฮะและพูดจริงขอให้ทำจริงด้วยนะครับเพราะว่าพี่ๆเหล่านี้ก็เดือดร้อนจริงๆและเดือดร้อนหลายท่านเลยทีเดียวนะฮะ โอ้ยเอาใจช่วยครับ ก็ทิ้งท้ายไว้แค่นี้นะครับและรอบหน้าจะมีข่าวดีๆมาฝากกันอีกนะฮะเอาใจช่วยทุกท่านสำหรับวันนี้ใครที่ยังไม่กด Subscribe กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ TOUKENSOGOOD สำหรับวันนี้ผมมารุต TOUKENSOGOOD สวัสดีครับโชคดีครับ